ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ทุกทุกท่านนะคะวันนี้กับป้าต้อยกับอยู่ที่จังหวัดเลยเนาะค่ะ ซึ่งมาตามต่อขอโชคขอลาภกับปู่เสือสิงหราชเนาะค่ะ เลขเข่าเนาะค่ะ เลข เลขธูป เลขธูปเลขเลขธูปหรือเลขน้ำตาเทียนเข่าเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เลยได้มาตามต่อมื้อนี้ก็มาน้ำกันสามช่องค่ะหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะเป็นงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ ซึ่งก็สิได้มาตามต่อขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านก็มื้อนี้ทีมงานก็ได้นำของเซ่นไหว้มากราบไหว้ให้ปู่นำเนาะค่ะเนาะมีของเซ่นของไหว้ผลไม้เป็นขนมหวาน เป็นผลไม้เป็นดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะเนาะน้ำส้มน้ำหวานตามที่ได้เอ่ยไว้มามาขอปู่ปู่ให้เขาก็สิมีของมาเซ่นไหว้มาตามต่อเอ้ยมาหอดนี่ขนลุกค่ะท่านผู้ชม เป็นขนลุกไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปพ้อกับทีมงานแล้วก็
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ท่าน นะครับผม อ่าท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ ก็มาอีก อี พี หนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ คืออยู่
ไอ้ตอนนี้เดี๋ยวจะไปตัดเปิดแล้วบอลเนี่ยซ้ำนี่
ค่ะ
เปิดแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทางป้าต่อย
สวัสดีค่ะสวัสดี ช่องมาวินหนุ่มอาร์มค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มาวินยังไม่เปิดกล้องนะครับผม
เจอ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs>
โอ้แม่งมีหลายท่านนี่เอาวินเอาต่อย
แม่นไม่มีหลาย
แม่งมีหลายโอเคครับมันห่อนนะ
อืมบอกให้มันอยู่ดงนะ
แม่นท่านผู้ชม
มันอยู่กลางดงหุบเขา
สวัสดีครับ ทางช่องมาวินด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยแตกเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ
โอ้ย
อืม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สองช่องเลยนะครับสวัสดีป้าต๋อยด้วยนะครับช่องป้าต่อยครับผม
วันนี้มาตามต่อนะครับท่านผู้ชมนะมาตามต่อก็คืออ่า ศาลปู่เสือสิงหราชนะครับท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภปู่นะครับ ของงวด
วันที่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ครับผมท่านผู้ชม มา มากราบขอพระเท่านผู้ชมเพราะว่าเอาผลไม้มาให้ไปแล้วมั้ยนี่ครับจัด
เนี่ย
แม่นค่ะ
ผลไม้มานะครับที่ผมเกริ่นไว้ว่าสี่ศาลนะครับท่านผู้ชมนะ
แล้วก็
นอวินนะ
มีข้าวหมากคำพูมีของหวาน
ครับถูกต้องครับ
มีผลไม้มีกล้วย
อืมนะครับ
นะเอาก็ไป เทียนตั้งไว้ที่
เขียนนะ มีคำหมาคำพูดมีผลไม้นะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะมีน้ำแดง
ของหวานน้ำแดงมาให้มามาไหว้เพิ่นโดยตรงผมเกริ่นไว้สี่ศาลนะครับอ่า
อ่า เหลืออีกสองสามเนาะเนาะ
สองศาลนะครับจะไปขอโชคขอลาภเพิ่นซึ่ง งานพญานาคครั้งที่แล้วเนาะอยู่ที่ลงไปเนาะ ได้ท่านผู้ชมไป
เออ
โอ้ย
อืมอัน
ตกไฟหอน
อันฮ้อนปะ
เอาเดียว
ตกใจหมดโอ้ยเนาะ
โอ้ยเจ้าก็ได้
ไฟกับไฟหอนเนาะ
เปิดเลยค่อยตกใจ
ช่วงนี้ก็ท่านผู้ชมช่วงนี้ผมก็
เอาเทียนนี้ไป
มาถ่ายคลิปกับทางช่องมามาวินช่องป้าต๋อยแหละแล้วก็ป้าทิพย์ก็ไปถ่ายของป้าทิพย์อยู่นะครับแล้วก็ ช่องพลเพื่อนก็ ไปชลบุรีแล้วก็บางทีไม่ไม่ได้อ่าไปชลบุรีไปหาญาติพี่น้อง
แมนเป็นมีภารกิจอ่าออก
อ่าเป็นมีภารกิจหลาย
ออกต่างจังหวัดนะครับ ออกทางนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดง่ายๆผมก็มาถ่ายกับอาพลเหมือนเดิมแหละครับผมถ่ายด้วยกันเหมือนเดิม
แมนครับ
อืมแม่น
แล้วก็ อ่าแล้วจะบอกว่าบ่าวเขียดบ่าวชัยไปไหนบ่าวเขียดนี่ก็คือว่าเดี๋ยวก็นานๆทีมาถ่ายทีเพราะว่าช่วงนี้งานเพิ่นงานเพิ่นก็เยอะ
ครับ
เออมันไปเฮ็ดงานกับอ้ายเพิ่น
แล้วบ่าวชัยนี่เพิ่นก็ทำงานประจำนะครับมีงานประจำแล้วนะครับก็บ่าวชัยเนี่ยอาจจะเป็นว่า
มีงานประจำ
พอมาถึงปุ๊บก็ไม่ได้ถ่ายเพราะอะไรมันมันมันเมื่อยมาจากงาน
อืม
อืม
เดี๋ยวถ้านอกจากว่าเพิ่นหยุดงานเพิ่นถึงจะมาถ่ายได้เนาะ
แม่นค่ะ บ่าวชัยมีงานประจำบ่าวเขียดก็มี
ใช่ครับ
อืม
งาน
เอาเนาะครับก็เพิ่นเพิ่นก็
ว่าเป็นหยัง
ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่นเนาะบ่าวใช่เฮีย
ครับผมแมนครับ
การถ่ายคลิปที่รายได้มันน้อย
ครับ
ก็อย่าลืมว่าการเดินทางแต่ละแต่ละบอนก็ต้องกินต้องใส่นะครับท่านผู้ชม
ครับผมแมน
รายได้บ่เพียงพอในการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ครับผม
ก็เลยได้ไปเฮ็ดงานประจำในส่วนนั้น
ครับผม
ค่ะ
ทางช่องนี่ก็
อ่ะ
เอา
เอ่ออาจจะได้
มื้อนี้มาขอสองอย่างเนาะเลขธูปกับเลข
เลขถูกก็เลขเซียมซี่ครับผมท่านผู้ชมมา
ค่ะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 สาธุสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณหุบเขา ทั้งพระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณี พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ศาล ปู่เสือสิงหราชซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลาน ได้มาสักการะกราบไหว้มาขอเพิงบารมีขอโชคขอลาภงวดที่แล้ว ปู่เสือสิงหราชก็ให้เลขเข้าสองตัว ของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของงวดที่ผ่านมาคือเก่าเก่านะครับ เลขที่จุดอ่าเลขที่เซียมซี่เขย่าได้ก็คือ อ่าหก หกเก้าสามออก
ครับ
ครับหกกับเก้ากับตัวเดียวกันนะครับแล้วก็เห็นเลขน้ำตาเทียนเป็นเก้าเก้า
เก้าเก้าสาม
ครับถือว่าเป็นไห้เข่าเนาะมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุบามคนเดิมป้าต๋อยคนมีเส้น ก็ได้เดินทางมาตามต่อ สื่อของมาเซ็นไหว้ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งบ้านเพิ่นก็ได้ร่วม ในการบริจาคเงินทองให้กับช่องนุ่มอามมาซื้อของเซ่นไหว้เพราะว่าสิเป็นอาหารหวานข้าวมาถวายให้กับปู่เพื่อมา ขอบุญขอบคุณ ก็ขอให้ปู่ได้รับของเซ่นไหว้จากลูกหลาน นุ่มอามคนเดิม มาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเส้น เพื่อเป็นการขอบบุญขอบคุณกับปู่ งวดนี้ลูกหลานก็ได้เดินทางมา ต่อขอโชคลาภนำปู่อีกก็ขอให้ปู่ให้โชคสามโตตรงๆปังๆของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ได้ดังเปรี้ยงป้างให้เพิ่นได้ซาได้ลือ ก็จะได้มีหลายท่านหลายคนที่ได้รับโชคลาภนำปู่เพื่อบริจาคของเงินทองมารวม บูรณะปฏิสังขรณ์บริเวณศาลปู่ให้เจริญให้งดงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไปงวดนี้ก็ขอสามโตตรงๆปังๆของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้พวกลูกหลานเพื่อเป็นสะพานบุญไปให้กับ เอฟ ซี ทั้งบ้าน ด้วยเถินปู่เอ๋ยสาธุสาธุสาธุ วันนี้ครับท่านผู้ชม ตักทูป การขอโชคลาภน้ำปู่กับสิมี ธูปเสี่ยงทายกับเขย่าเซียมซี่ งวดที่แล้วน้องบามบอกเขย่าเซียมซี่
แม่น
แม่น
อ่าก็จะให้น้องบามเขย่าคือเก่านะครับท่านผู้ชม
แปด อันนี้แม่แม่งอันนี้เอาออกแล้วปะกะจับเซียมซี่อีก
อืม
แม่งแม่งมีหลายเลยท่านผู้ชม
เนี่ย บ่นี่แม่อาม
โมมันเลขสิเขาเซียมซี่นี่บ่
แม่งทองทองนี่แม่
เป็นหยัง
เอาออกแล้วเด้เรามาจับอีก
โอ
อืม้ ไม่แม่นเพิ่นว่าให้ครับ
เดี๋ยวมาเขาอยู่ในกระบอกเซียมซี่
ก็ที่ว่าเอาออกแล้วนะ
อืม
เออเอาออกแล้วแต่ว่าเขามาอีก
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
แมน
แต่ว่าเลขเขาอยู่เซียมซี่นี่แหละ
แสดงว่าผู้คนไข่เขาเย้า เห็นบ่เข้าไปหาพี่หาน้องเขามีของไปตอบเขา
เอา
เอา
เอามาจับเลข
จับแล้ว
แม่จับเลขหาท่านผู้ชม
หา เอาเลยบ่
เอาเลขว่าเนี่ยอ่ะ
เอาเลย
เออเอาเลย
ท่านผู้ชมครับ
จับแล้วเลขห้า
แมง จับอยู่บนเลขห้านะครับ
แมลงครับ เอาเป็นเป็นเลขห้าได้ห้าไปตัวหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม
ไม้ที่หนึ่งห้า
อ่าได้ห้าตัวหนึ่งนะครับไม่ต้องเขย่านะครับ
อืม ไม่ต้องเขย่า
อ่ะ
จู่ๆมา
ไม้ที่หนึ่งหาค่ะ
มาปีนป่ายอยู่บนเลขห้านะครับผมนะ
แม่ง
อืม
แม่งมาจับอยู่ไม้
เอามาไปอีกแล้วบ่อ้ำเอาเอาไตมาใหม่นี่แล้ว
เอาเอาออกแล้วเด้ค่ะมันกลับ
ได้มาหมายเลขสองครับ
หมายเลขสองครับ
เขามาอีก
ไต่
ท่านผู้ชม
คือเก่าแม่งอ่ะ
มาอีกหมายหมายเลขสองครับ
เป็นแมลงนะครับ ไตมาจับ
แม่งทองทอง
ไม้เซียมซี่เราขึ้นไปจับที่ตัวเลขเลขแรกหมายเลขห้า
อืม แม่น
เลขเลขไม้แรกไม้เลขห้า
หมายเลขที่สอง
เบิ่งไปเป็นไหน
เป็นเลขสองนะครับท่านผู้ชม
ไม้เลขที่สองแม่งจับไม้เลข
อืม
อืม
เลขห้า
เบิ่ง
เลข
เดี๋ยว
วินพอดีไต่ไปทางไหน
ห้าเลขสอง
เดี๋ยวดูนะครับว่า ตัวนี้เพิ่นยังบ่ทันไตไปหม่องใดนะครับ
มันแปลกๆเลยเนาะกระดังจะเอาออกเนาะ
เอาออกแล้วเอาออกแต่ที่แรกแล้ว
จับออกไปไว้เอาเพิ่นไปว่างไว้หม่องอื่นเลยครับท่านผู้ชมป้าต้อยจับออกไปแล้วเอาอ้ำเพิ่นไต่ขามไปนั่นแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจะไปยุดที่ไม้ใด
เดี๋ยวมันจะไปหยุดอยู่ใหม่ใด
ไปยืมไหน
นั่นเอายุดที่ไม้นั้นแล้วอ้ำ
ห้าสองแปดครับผม
ห้าสองแปดครับท่านผู้ชม
หาสองแปดค่ะท่านผู้ชมปูเพิ่นจับให้แล้วเนาะค่ะ
ห้าสองแปดท่านผู้ชม
เป็นห้าสองแปด
โอ้แปดได้ดีท่านผู้ชม เอา บังบังเด้อบังเด้อ ไต่ลงเลยเอาวิน
จับ
เอา
ท่านผู้ชมไต่ลงเลยเอาจับเดียวไต่ลงเลย
เอา
เอาไต้ออกเลยครับท่านผู้ชม
แสดงจับเอาแค่สามไม้
สามไม่ห้าสองแปดท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม นี่นี่เอาเอาเอาไปให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งไกลๆกันนะ
เอาวิน
ท่านผู้ชม
ห้าสองแปด
แม่งจับไม้เซียมซี่
เอาใหม่แม่งไปบ้างอ่ะ
ที่ว่านุ่มอามสิเขย่าแต่บ่แต่บ่ท่านได้เขย่าค่ะแม่งจับให้ก่อนค่ะ
คือคือ
จับไม้แรกไม้เลขห้าค่ะ
จับเลขเซียมซี่
ห้าสองแปดนะ
จับไม้ที่สอง
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ไม้เลขสอง แล้วก็จับไม้ที่สาม
นี่
ไม้เลขแปด
ไปวิ
จับไม้เลขแปดแล้วก็ไต่ลงกระบอกค่ะท่านผู้ชม
นี่ท่านผู้ชม
อ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
แมงตัวนี้ครับผมจับ ห้าสองแปดนะเอาเนาะ
จับตัวเดียวหาสองแปดเลยไหม
ชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
ของไม่รู้ชื่อแมลง
ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่าน
เห็นเลขเอาวิน เลขขึ้นมือ
เอา
ได้
เอาต่อย
โชคดีป
เอาต่อย
ังๆไปกับ
เลขขึ้นมือศูนย์หกสี่
ฮะ
เอา
ศูนย์หกสี่
เอา
ศูนย์หกสี่ นี่สี่
เล่นบ่อำ
ไม่ดีไม่ดี
อืม
นั่น
เอาเลขขึ้นมือส่งมาวินศูนย์หกสี่ค่ะไปไปเบิ่งกันค่ะท่านผู้ชม
เลขขึ้นมือมาวินศูนย์หกสี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยไปแล้ว แม่งไปแล้ว
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เอาแม่งมีไปแล้วท่านผู้ชม แม่งมีไปแล้ว
เอาตามนั้นท่านผู้ชม
ศูนย์หกสี่นะครับท่านผู้ชมนะ
อุ้ย
นี่ ศูนย์หก
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
สี่ อาต่อยศูนย์หกสี่ดี
เลขขึ้นมือช่องมาวินค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะ
นี่ ดูนะจ๊ะ ศูนย์หกสี่อะไรมึงนะอะไรมึง
หืมอ่ะ
อืม
ศูนย์หกสี่แม่นปะ
อืม
เห็นปะ
อืม
นี่ ศูนย์หกสี่
ศูนย์ อ่ะ
พอผมผมไปเมียนไอ้กระถางไหมครับหรือมือเลยไปถือกันนั่น
อืม
อืม
บ่ฮู้ว่าคันอามบ่เบิ่งผมก็บ่ฮู้เด้
นี่เนาะค่ะเอา อืมเดี๋ยว
ศูนย์หกสี่หรืออ่านปะไม่นะ
เอาตามนั้นนะครับท่านผู้
อืม
อ่า
ชม
ศูนย์หกสี่ค่ะท่านผู้ชม
ศูนย์หกสี่ครับผมเลขขึ้นมือมาวินครับ
อืมก็เป็นความ
อ่ะ
ไป
เชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ดูเลขธูปดีกว่า นะครับท่านผู้ชมนะ
ค่ะอ่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไปค่ะ
เลขธูปนะครับของปู่เสือ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขธูป
สิงหาราชนะครับ
แปลกเนาะค่ะ
ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
แปดเก้าห้าหรือแปดหกห้าครับผมท่านผู้ชม
กับปู่เสือสิงหราช
นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นี่เนาะค่ะตามจุดต่างๆของปู่เพิ่นก็มีสามศาลศาลที่สี่
ไป โอเคครับ
อาจจะเป็นศาลเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมนะ
ท่านผู้ชม เลขเรื่องขึ้นมือบางหันว่าเขาจะที่บอจับเลย
หนึ่งศาลเก่า
นี่ได้ขึ้น
สอง
ไอ้ห้าสองแปดมา
เออ
ห้าสองแปดที่ไหนพ่อพ่อใส่หอดจับปุ๊บลงเลยไหม
สาม สี่ อืม
เออมันไต่ขอบเลยพี่ลงเลย
เออนี่
อาม
หลังจากจับปุ๊บก็ไต่ขอบแล้วก็ลงออกมาเลยท่านผู้ชม
อาจับบอกเราได้ที่แรกๆแม่นเราจะมาแตะใส
ไอ้แม่งไงนะ อ๋อ
มาที่สิเด้ก็บอกเซมซี่ให้สิให้อายาอามเขย่าเนาะ
เออ
มันเห็นจับอยู่
โอ
เออ้ อันนี้เพิ่นแม่งเพิ่นก็เลยไต่ไปไปเหยียบ
แมนแม่งไต
แม่ครับผม
อ่าเลขห้า
ค่ะไปเนาะค่ะ
เลขห้าเลขสองเลขแปด
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
คือว่าเพิ่นจับ
ครับแม่ครับ
อืมต้องอ่านว่าเห็นเลข
นี่เนาะค่ะทาง
คนดูเลยท่านผู้ชม
มือผม
ทางทีมงานก็ได้นำผลไม้มาถวายเนาะค่ะ
เลือด
เป็นของหวานข้ามหมากข้ามผู้
คือที่หนาเลือดเลยท่านผู้ชม
มาถวายกับ
ฝน ฝนคือตีหลาย
ปู่เสือสิงหราชเนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
คือฝนฝนมันตกไหม
นี่เนาะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชม
เป็นกล้วยเป็นสมเป็นสาลีเป็นแอปเปิล
เลขธูป
เนี่ยเป็นน้ำ
เดี๋ยวหลังศาล
โอ้ผลไม้หลากหลายต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งผลไม้ครับ
น้ำผลไม้เนาะค่ะ กับของหวานเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับ
ได้นำมาเซ่นไหว้ปู่สาธุเด้อปู่หวดนี้ลูกหลานกะ ได้นำของมาเซ่นไหว้ลูกก็มาขอโชคขอลาภนำปู่เพื่อไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านก็ขอให้ปู่มอบโชคให้ลูกหลานดังๆปังๆอีกเด้อปู่เอ้ยขอสามโตตรงๆเด้อปู่เด้อ ไปค่ะไปเบิ่งเลขธูปกันค่ะ
ขอดูก่อน
อันนี้เนาะค่ะสำหรับเลขธูปเลขที่ออก
นี่ครับผม
อ่ะเอา เลขที่ออก
คล้ายๆเป็นอะไร
เนี่ยเนาะค่ะ
เจ็ดศูนย์ หรือหนึ่งศูนย์ ก็เพื่อเป็น ห้าหรือเปล่า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ไม่ใช่ท่านผู้ชม
แปดเก้าห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
คล้ายๆเป็นสาม สามหนึ่งศูนย์สามเจ็ดศูนย์ท่านผู้ชม
แปดเก้าห้า ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
สามหนึ่งศูนย์สามเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หรือเปล่า
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ประมาณนี้เปล่าอาวิน
ไปนะครับท่านผู้ชม ฮะ
พ่อเลขไหมอาวิน
เลขเออเดี๋ยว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 นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาพาท่านผู้ชมดูเลขธูปก่อนได้ยินหนุ่มอาร์มไปดูศาลเก่าของผู้
เฮ้ยเห็นชัดเลย
อืม
คนว่าเห็นตัวเลขขึ้นยุคครับ
อ๋อหนุ่มอามมาเห็นตัวเลขอยู่ศาลเก่าเพิ่นแม่นบ่
ไปนะครับ ไปดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม
อ่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เห็นชัดเลย
ไปเพื่อผู้เพิ่นสิให้ตามจุดต่างๆนำเนาะค่ะเนาะ
โอ้
แปดเก้าห้านะครับท่านผู้ชม เอ้าอาม
ฮะ
แปดเก้าห้านี่พี่ตรงกับเลขเซียมซี่ดิแปดห้ากับนี่ดิ
โอ้แมนยูแมนยู
ที่ห้าสองแปดมันวะ
เออเออ
แมนตรงกัน
นี่แม่งมีมึงไหม
แมลงจับ
คล้ายๆเป็น
เซียมซีให้นะครับท่านผู้ชม
สามหนึ่งศูนย์สามเจ็ดศูนย์เนี่ย
เออแมนแมนแมน
หรือเรียกว่าเป็นหาหนึ่งศูนย์หรือหาเจ็ดศูนย์บ่หูกับบ่หูกัน มันเบิ่งคล้ายๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งหลายๆแบบไหม
ห้า เลขทูปนี้
เออ
แปดเก้าห้า
เบิ่งเอาเลยล่ะ คล้ายๆเด้เบิ่ง
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
กับใครกับข้าที่เห็นเด้
โปรดใช้วิ
อืมไปท่านผู้ชม
จารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมตามนั้นนะครับ
โอ้
ปังๆเรื่อยๆเด้อครับส่วนวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเดี๋ยวไปดูเลขจากหนุ่มอาร์มที่เป็นถึง ที่หลัง ศาลหลังเก่านะครับท่านผู้ชมหลังเก่าของครูเป็นนะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่นุ่มอามเห็นเนาะค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังบนไปนะครับ
สามเจ็ดศูนย์
ศาลเป็นเป็นสี
สามเจ็ดศูนย์หรือสามหนึ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ที่หลัง ที่ศาลหลังที่สอง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
หลังที่สอง
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ปังๆไปกับศาลปู่เสือสิงหราชเนาะค่ะไปค่ะ แต่ว่าแดดกำลังสีแรงเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็สิได้โอ๊ยเดี๋ยวนะคะ
มีพวกของ ไม่ซองท่านผู้ชมเป็นหนึ่ง หกหนึ่งเก้าเก้าแปด เป็นเลขรถของเด็กน้อยเด็กนะครับ นี่ก็เป็นเขาที่หนึ่งท่านผู้ชมงวดที่แล้ว เก้าเก้าแปด
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่เสือสิงหราชเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิได้กราบลา ปู่ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้นมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิม อัมพลชาแนลพร้อมทั้งป้าทิพย์ชาแนลเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวย ให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงขอให้ก็ขอให้โชคดีปังๆ ไปกับปู่เสือสิงหราช ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
เห็นเลขที่มอง